ผู้หญิงถอดเสื้อผ้าทั้งหมดต่อหน้าสาธารณะจ้องมองสามีของเธอด้วยสายตาเย็นชาแม่สามีผู้ชั่วร้ายเร่งเร้าให้เธอถอดเสื้อผ้าที่ลูกชายของเธอซื้อให้เมื่อเธอกำลังจะถอดชุดชั้นในตัวสุดท้ายสามีของเธอก็วิ่งเข้ามาจับแขนเธอกล่าวหาว่าเธออับอายและสั่งให้เธอออกจากบ้านคำพูดของเขาทำลายหัวใจของผู้หญิงและเธอก็ไม่เหลือความหวังอีกต่อไปเธอหันหลังและหยิบเอกสารการหย่าร้างเตรียมตัวจะจากไปแต่คนสารเลวร้องเรียกเธอว่าเขาจะยกโทษให้แม่สามีผู้ชั่วร้ายเตือนให้เธอทิ้งแหวนแต่งงานผู้หญิงคนนั้นหมดหวังสุดขีดถอดแหวนและขว้างทิ้งอย่างแรงแล้วเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับเมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตแต่งงานเธอเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเครื่องประดับเพื่อไม่ให้สามีรู้สึกด้อยกว่าเธอแต่งงานกับเขาด้วยตัวตนปลอมสู้เพื่อโครงการต่างๆช่วยเขาเพิ่มสถานะและเข้าร่วมครอบครัวที่มีชื่อเสียงเมื่อชายคนนั้นประสบความสำเร็จเขาก็มองเธอด้วยความดูหมิ่นหลงรักผู้หญิงที่คิดคดและเรียกร้องให้หย่าตอนนี้เธอตัดสินใจที่จะรับคืนตัวตนของเธอตบหน้าผู้ชายสารเลวคนนั้นในงานเลี้ยงขับรถหรูไปชนแม่สามีและผู้หญิงคิดคดแม่สามีผู้ชั่วร้ายถามว่านี่มันงานเลี้ยงของตระกูลหัวเธอมาทำอะไรที่นี่